เฮีย
อืม
เฮีย น้องสงสัย
สงสัยอะไร
เฮียดูนี่สิ ในเรื่องพระอภัยมณีตอนนี้อะน้องอ่านแล้วสงสัยมากๆ ขอโทษค่ะ
อ่ะสงสัยอะไรว่ามา
เฮียทุกทีเลย
อะไรอย่างอนสิ
ก็น้องจะถามเรื่องเรียนทีไร เฮียก็ไม่สนใจน้องทุกทีเลย ทีกับสาวๆแล้วก็
อ่ะมีอะไรถามมาเลยมา อ๋อ เรื่องพระอภัยมณีทำไมอ่ะ
น้องสงสัยค่ะ ว่าทำไมพระอภัยมณีถึงอยู่กับนางยักษ์ในถ้ำถึง8-9 ปี และอยู่ๆก็นึกจะหนีนางไปเฉยเลย
อ้าวเขาก็คงคิดถึงบ้านคิดถึงน้องเขาบ้างสิคะ
คิดถึงบ้านคิดถึงน้อง ก็บอกนางยักษ์ดีๆ นางก็พาไปเองแหละทำไมต้องหนีด้วย
อ้าวก็นางเป็นยักษ์นี่ไว้ใจได้ที่ไหนล่ะ
แต่นางก็เอาใจใส่พระอภัยมณีทุกอย่าง ปรนนิบัติเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ไม่น่าไว้ใจยังไง แล้วที่สำคัญ นางรักพระอภัยมณีมากด้วย
แต่เฮียว่านะ นางยักษ์รักพระอภัยมณีก็มากก็จริงอยู่ แต่เป็นรักที่เห็นแก่ตัว น้องลองคิดดูสิ นางไม่ยอมปล่อยให้พระอภัยมณีออกไปไหนเลยนะ ถูกกักบริเวณไว้ตั้งเกือบ10 ปีเนี่ย
และถ้าเฮียเป็นพระอภัยมณี เฮียจะหนีนางไหม
อ้าวเป็นเฮียเฮียก็ไปสิ
เฮียใจร้าย
อย่าเพิ่งว่าเฮีย เอางี้เราลองไปถามคนอื่นดูไหมว่าเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้
ถ้าหนูเป็นพระอภัยมณีเนี่ยหนูเลือกที่จะหนีแน่นอนค่ะ เพราะอยู่ไปก็ไม่มีความสุขค่ะ เพราะไม่มีความรักให้กันอยู่ไปก็เท่านั้นค่ะ
ผมจะอยู่กับสินสมุทรเพื่อไม่ให้สินสมุทรนั้นกำพร้าตั้งแต่เด็กครับ
ก็จะไม่หนีค่ะ เพราะว่าสงสารลูกนะคะ ไม่อยากให้ลูกต้องกำพร้าพ่อกำพร้าแม่ค่ะ
เป็นผมนะครับ ผมจะหนีครับ เพราะว่าพระอภัยมณีโดนนางผีเสื้อหลอกมาแปลงร่างกลายเป็นหญิงรูปงาม และเก็บตัวพระอภัยมณีไว้ในถ้ำความรักนะครับ คือการให้ครับไม่ใช่การหลอกลวง
ถ้าหนูเป็นพระอภัยมณีนะคะ หนูจะไม่หนีค่ะ เพราะว่าเป็นผู้ชายกล้าทำกล้ารับค่ะ
ผมจะไม่หนีครับ เพราะว่าในเมื่อเราทำอะไรสักอย่างลงไปแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี เราก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้
ถ้าหนูเป็นพระอภัยมณีนะคะ หนูจะอยู่ค่ะ เพราะหนูไม่อยากเป็นผู้ชายที่ฝันและทิ้งค่ะ
ครับผมจะไม่หนีครับ ถ้าหนีแล้วผมไม่เจอคนที่ใช่อีกแล้วครับ
หนูก็จะหนีค่ะ เพราะว่าอยากให้ลูกได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ
ผมจะไม่อยู่กับผีเสื้อสมุทรผมจะหาแม่ใหม่ให้สินสมุทร
หนูจะไม่หนีค่ะ เพราะหนูรักลูกค่ะ ไม่อยากให้ลูกก
ผมจะไม่หนีครับเพราะว่า รักลูกแล้วก็จะดูแลลูกครับ
แต่เมื่อลูกผมเติบโตขึ้นแล้วผมจะไปจากผีเสื้อสมุทร แล้วเพราะผมคิดว่าความรักมันบังคับกันไม่ได้ครับ
หนูจะไม่หนีนะคะถ้าเราหนีลูกอาจจะกำพร้าพ่อหรือว่าแม่ก็ได้นะคะ
ถ้าผมเป็นพระอภัยมณีนะครับผมจะไม่หนีเพราะผมชอบของแปลกและของใหญ่ครับ
หนูจะเลือกหนีเพราะหนูคิดว่าหนูอาจจะเจอคนที่ดีกว่านี้ค่ะ
ผมจะไม่หนีเพราะผมชอบของแปลก
ไม่หนีค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าตลอดเวลาที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหลายปีแล้วจนกระทั่งมีลูกเนี่ย พระอภัยมณีก็อาจจะรักนางผีเสื้อสมุทรอยู่นิดๆก็ได้
เพราะมีคำกล่าวที่ว่าคับที่อยู่ได้แต่คับใจอยู่ยาก พระอภัยมณีไม่ได้อยากที่จะอยู่กับนางผีเสื้อสมุทรตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสที่จะหนีก็เลยหนีแน่นอนค่ะ
เป็นไงล่ะ ได้ฟังความคิดและเหตุผลของแต่ละคนแล้ว พอที่จะทำให้น้องเข้าใจว่าทำไมพระอภัยมณีถึงต้องหนีนางผีเสื้อสมุทรได้ไหมล่ะ
ก็จริงนะคะ ต่างคนต่างความคิดต่างเหตุผล
ครับ คุณผู้ชมล่ะครับ อ่านเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรแล้ว คิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ ทุกพฤติกรรมย่อมมีสาเหตุนะครับ
เชื่อว่าทุกคนย่อมมีเหตุผลของคำตอบตัวเองนะคะ
สวัสดีครับ